Sunsunny สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนะคะ คลิป Random ในลัคนาราศีกันนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำลัคนาราศีสิงห์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เพื่อนๆจะมีพลังงานตรงกันหรือเปล่านะคะ ขอเทพเทวาครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ช่วยบอกกล่าวนะคะ ว่าเพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หลังจากที่ดวงดาวพฤหัสย้ายตำแหน่งแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอให้ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ โห คุณได้เก้าเหรียญนะคะ ใบแรกมานะคะ หลังจากที่อดีตผ่านๆมานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยมีการเงินการงานที่ดีๆเลย ตอนนี้จะบอกว่าการเงินกำลังมาแล้วนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนี่คือคุณได้เก้าเหรียญนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ หลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะ คุณน่าจะเหมือนกับอู้ฟู่มากขึ้นนะคะ การงานการเงินอะไรที่เคยสะดุดเคยขัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ หลังจากนี้ ที่หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายไป คุณน่าจะมีการเงินการงานที่ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะไพ่ใบแรกมานี่คือก็ดีเลยนะคะ เป็นไพ่ของเก้าเหรียญนี่คือเป็นราชินีเก้าเหรียญนี่คือคุณอยู่สุขสบายเลยนะ หลังจากนี้ไปนะคะ ให้คุณรับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยนะคะ คนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณน่าจะอดีตนะคะ การเงินการงานการงานของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะมีการงานสะดุดอยู่ตลอดเวลานะคะ จะทำสิ่งใดก็มีอุปสรรคนะคะ การเงินไอสิ่งที่เคยจะได้ก็ไม่ได้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เสียงรถดังนะคะ แต่หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนะคะ การเงินของคุณและการงานของคุณ จะดียิ่งขึ้นไปนะคะ โอ้โห ใครก็แล้วแต่ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์คุณ อาจจะกำลังคิดที่จะเริ่ม การทำงานใหม่ๆนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆได้นะคะ คุณมีไอเดียที่อยากจะทำอะไรอยู่ในตอนนี้ใหม่ๆได้นะคะ เป็นไพ่ของการที่ อาจจะมีการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆนะคะ เพราะว่าเป็น Page of Cups นะคะ ใครที่กำลังเอ่อมองหาการเงินหรือการงานอะไรก็แล้วแต่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ หรืออาจจะเป็นงานทางแบบ ยูทูบเบอร์อะไรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการค้าขายสิ่งใดก็แล้วแต่จะบอกว่าดีนะคะ เป็นไพ่ใบแรกมานี่คือก็เก้าเหรียญแล้ว คุณน่าจะทำได้ดี ในธุรกิจใหม่ๆที่คุณอยากจะทำนะคะ เห็นไหมคะว่าเด็กคนนี้เขาถือถ้วยอยู่ ซึ่งในถ้วยนี้คือจะมีปลานะคะ ปลาก็คือความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ในเบื้องต้นนะคะ คุณทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ต่อโห มีการหมุนเงินนะคะ ในที่นี้คุณน่าจะมีการเงินการงานดีๆเข้ามา หลังจากที่คุณได้ทำธุรกิจไปแล้วนะคะ ลัคนาราศีสิงห์ หลังจากที่ดวงดาวพฤหัสย้ายนะคะ คุณได้ไพ่สองเหรียญ สองเหรียญในที่นี้นักอ่านมองว่าเป็น infinity นะคะ จะมีการเงินการงานดีๆตลอดทั้งปีเลยนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายไป คุณกำลังจะร่ำรวยเงินทองแน่นอนนะคะ หลังจากที่ ดาวย้ายเนี่ยคือการเงินการงานของคุณนะคะ ที่คุณเคยสะดุดไม่โอเค คุณจะดีมากๆเลยนะคะ มีการเงินการงานดีๆเข้ามาได้ Infinite Money คือแน่นอนค่ะ รวยยาวๆไปเลยนะคะ การงานการเงินดีๆ ไปต่อเนื่องเป็นปีหนึ่งเลยนะคะ โอ้โหนะคะ Princess นะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ชอบทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ถ้ายิ่งถ้าคุณสนับสนุนการทำบุญหรือการนั่งสมาธิแล้วก็ทำเอ่อเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ย คือจะยิ่งทำให้คุณปังยิ่งขึ้นนะคะ ลัคนาราศีสิงห์คุณอาจจะเป็นคนที่จะเป็นหญิงเป็นชายได้หมดนะคะ จะ แอล จี บี ที คิว ได้หมดนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระ ชอบเข้าวัดเข้าวานะคะ ถือศีลอะไรอย่างเงี้ย ถือในช่วงกินเจคุณก็อาจจะกินเจอะไรแบบนี้นะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับทางทางศาสนานะคะ คุณจะเกิดในศาสนาใดๆก็ตาม คุณจะเป็นคนที่ยึดยึดหลักศาสนาเข้ามานะคะ แล้วเขาก็จะแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าใครที่อยู่ในลัคนาราศีสิงห์หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนะคะ ให้คุณหมั่นสวดมนต์นะคะ ภาวนา อาจจะทำให้เสริมในเรื่องของการเงินการงานของคุณได้ดีมากๆยิ่งขึ้นไป เพราะจะมีการเกี่ยวกับการเงินการงานจะหมุนเวียนตลอด ถามว่าคุณเหนื่อยไหมในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนะคะ หลังจากที่ดาวย้ายนะคะ การเงินการงานดีๆเข้ามาก็อาจจะต้องเหนื่อยในการทำงานนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือจะเป็น ซี อี โอ จะเล็กจะใหญ่นะคะ คุณก็อาจจะต้องเหนื่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะต้องมีการหมุนเงิน มีการเตรียมเงินที่จะเอาไว้ลงทุนได้นะคะ แต่ลงทุนไปไม่สูญเสียเปล่านะคะ คุณจะได้กลับมานะคะ ได้กลับมาดีแน่นอนนะคะ ได้เก้าเหรียญใบแรกมานี่คือคุณจะดีแน่นอน โอ้โห สุดยอดค่ะ ปังสุดๆค่ะ King of Pentacles นะคะ คุณเป็นถึงราชาถือเหรียญ เห็น เห็นไหมคะ คุณเป็นถึง King of Pentacles นี่คือไม่ธรรมดานะคะ ซึ่งไพ่ค่อนข้างที่จะคล้องจองกันมากๆเลย ใครที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะคะ หลังจากที่ดวงดาวพฤหัสย้าย คุณจะมีการเงินและการงานที่เป็นเหมือนคิงเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็น เอ่อ มีการสะดุดที่บอกนะคะ การเงินการงานคุณไม่โอเคในอดีต แต่หลังจากนี้ไปนะคะ อาจจะเป็นการก้าวกระโดดเลยค่ะ จากเด็ก เห็นไหมคะ เป็น Page of Cup นะคะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะเป็น King of Pentacles ได้นะคะ ใครที่กำลังคิดอยากจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆทำได้ ธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำ เกี่ยวกับความสวยความงาม หรือหน้าผมธุรกิจอะไรได้หมดนะคะ ที่เกี่ยวกับความสวยความงาม เกี่ยวกับเด็กแม่และเด็กอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงได้หมดนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับความรักความอะไรอย่างเงี้ยคุณทำได้ จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรได้หมดนะคะ ไพ่สนับสนุนการทำนะคะ แล้วจะทำให้คุณนะคะ ปัง ปังแบบนี้เลยนะคะ อาจจะเป็น เอ่อ ราชาถือเหรียญนะคะ คนที่ไม่เคยมีรถก็อาจจะได้รถ คนที่ไม่เคยมีบ้านก็อาจจะเป็นไปได้คุณจะได้บ้านนะคะ เป็นการรวยแบบก้าวกระโดดมากๆ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนะคะ คุณจะเป็นถึง King of Pentacles นะคะ ปังปุริเย่สุดๆเลย รู้สึกยินดีนะคะ กับหน้าไพ่นี้นะคะ ค่อนข้างจะดีมากๆเลยสำหรับลัคนาราศีสิงห์ เดี๋ยวเราขอขยายไพ่กันอีก ห้าใบนะจ๊ะ ว่าคุณจะปังแค่ไหนนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายขอ ครูบาอาจารย์ท่านช่วยบอกนะคะ โอ้โห คุณเป็นคนมีจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่มีเมตตา ช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่มีน้ำใจสูงมากๆเลย ใครที่ต้องการพึ่งพาคุณนี่คือคุณจะเป็นคนที่ช่วยเหลือ โดยที่คุณไม่หวังผลตอบแทนนะคะ ไพ่ใบนี้มานี่คือคุณเป็นคนใจดีมากๆนะ บางทีการใจดีของคุณอาจจะโดนแบบคนอื่นเขาทำร้ายก็ได้ ในที่นี้อาจจะเป็นว่าในอดีตนะ คุณอาจจะช่วยเหลือคนอื่นเข้ามามากๆเลยอะเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของคุณนะคุณก็เอามาเป็นเรื่องคุณนั่นแหละ ประมาณนั้น พอคุณแก้ปัญหาให้เขาได้แล้ว เขาเหล่านั้นก็ไม่ได้กลับมาช่วยให้คุณเอ่อรู้สึกภูมิใจก็ได้นะ เขาเหล่านั้นก็อาจจะลืมบุญคุณคุณไปเลยนะคะ ประมาณนี้ คุณจะเป็นผู้ให้ที่ดีด้วยนะ ใครที่เป็นเพื่อนกับคุณนี่คือเขาไม่มีทางลืมคุณเลยอะเพราะคุณเป็นผู้ให้ตลอดเห็นไหมคะ คุณเป็นคนดีมากๆเลยอะเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจไมตรีสุดๆ ยื่นสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นนะคะ เสมอเสมอเสมอตลอดเลยซึ่งคุณจะเป็นคนแบบนั้นนะ เป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนรักการทำบุญช่วยเหลือเกี่ยวกับมูลนิธิได้นะคะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่เออมีจิตใจแบบมั่นคงตลอดเวลา คือแบบมีมีมีเท่าไหร่คุณก็จะให้ให้เท่าที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะให้ช่วยเหลือใครใครก็แล้วแต่นะ ดีค่ะไพ่ใบแรกมานี่คือคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ คุณอาจจะเป็นการเสริมดวงนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นการแบบช่วยเหลือเด็กนะคะ หรือว่าผู้ตกตกทุกข์ได้ยากได้นะคะ ก็จะช่วยเสริมให้การเงินการงานหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนะคะ คุณจะได้เป็นเก้าเหรียญได้ไวขึ้นนะ เป็นไม่ได้นะคะไพ่ใบนี้ตกลงมาแล้วนะคะ ขอโทษนะคะ ขอใบแรกนะคะใบนี้ โอ้โห คุณอาจจะมีการเงินการงานใหม่ๆนะคะ ที่คุณคิดอยากจะทำนะคะ เป็นไปได้ว่าคนบางคนนะคะ หรือบางพลังงานที่เข้ามาดูในลัคนาราศีสิงห์ในตอนนี้นะคะ คุณคิดที่จะทำกิจการหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะทำการค้าการขายใดๆที่เป็นการเริ่มต้น คุณทำไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ไพ่เริ่มต้น มาขยาย Page of Cup นะคะ คุณน่าจะมีการคิดที่จะขยายธุรกิจใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นการการสร้างเงินสร้างงานใหม่ๆอะค่ะ แต่จะเป็นการขั้นแรกนะ หลังจากที่คุณทำไปแล้วนะคะ คุณจะก้าวกระโดดแบบรวยแบบก้าวกระโดดมากๆเลย หลังจากที่คุณอาจจะเป็นอย่างที่บอกค่ะ สะดุดสะดุดเรื่องการเงินการงานใดๆก็แล้วแต่ แต่หลังจากนี้ไปนะคะ ดาวพฤหัสย้ายคุณจะร่ำรวยเงินทองเป็นเหมือน King of Pentacles นะคะ คุณทำได้นะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องสวดมนต์เข้าวัดนะคะ หรืออาจจะเป็นการช่วยเหลือเด็กนะคะ พวกเด็กกำพร้ามูลนิธิ พวกการให้ส่งเสริมการให้ หรืออาจจะเป็นพวกมูลนิธิเด็กอ่อนอะไรได้นะคะ เพราะไพ่ใบแรกมาเกี่ยวกับการให้เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วดวงของคุณอ่ะ คุณเป็นคนที่ชอบให้อยู่แล้ว เป็นผู้ให้มาอยู่แล้วนะ แต่ว่าเออไพ่อาจจะแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะรวยแบบก้าวกระโดด คุณอาจจะต้องเสริมด้วยการนั่งสมาธิทำบุญสุนทานอะไรที่คุณเป็นอยู่แล้วอ่ะ คุณคุณเหมือนคุณทำเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ จะดีดียาวๆนะคะ หลังจากที่ดาวย้ายนี่คือเป็นปีนะคะ คุณจะรวยแบบยาวนะคะ นี่ว้าว จักเม้นมาแล้ว บอกได้เลยว่าถึงวันของคุณแล้วนะคะ ใครที่รอคอยการเงินการงานที่ดีๆเข้ามาราศีสิงห์คุณโดนแน่นอนนะคะ Judgment คุณได้ Judgment มานี่คือจะบอกว่าเทวดาทุกท่านเห็นถึงความดีที่คุณทำมานะคะ ในอดีตที่คุณทำมาแล้วคุณอาจจะคิดว่าทำแล้วไม่เห็นได้ผลเลย หรือช่วยคนแล้วคุณก็ไม่เห็นได้อะไรขึ้นมาเลย หรือ เหมือนเคยไปช่วยเขาในอดีต แต่ทำไมเราเจ็บเอง คนอื่นเขาไม่เห็นเจ็บเลยอะไรแบบนี้มันเป็นไม่ได้ว่าหลังจากนี้ไปนะคะ เทวดาท่านเห็นนะ การทำความดีของคุณไม่ใช่ท่านไม่เห็นท่านเห็นนะคะ แต่แต่คืออาจจะเป็นบุญของเราอะตอนเนี้ย หลังจากดาวย้ายแล้วเนี่ยเขาเป่าประกาศแล้วว่าคุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ เพราะว่า Judgment มาขยายนะคะสองเหรียญคุณจะได้รับความสำเร็จไปในระยะยาวๆเหมือน infinity อะค่ะ infinity นี่คือความสำเร็จและความร่ำรวยนะคะ ตลอดตลอดเลยเห็นไหมคะไพ่ใบแรกมานี่คือแบบ infinite ใครๆก็อยากได้นะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนการรวยรวยแบบยาวๆ ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะคำว่า infinite ก็คือรวยแบบยาวและการงานที่ดีๆแบบยาวๆไปเลยนะ คราวนี้ ถึงวันของคุณแล้วที่คุณรอคอยนะคะ เห็นไหมคะ Judgment มาคุณอาจจะรอคอยในสิ่งที่คุณต้องการความสำเร็จนะคะ แต่จะรวยแบบก้าวกระโดดจริงๆนะคะไพ่ใบนี้มานี่คือเทวดาเลือกคุณแล้วค่ะ เขาเป่าร้องและบอกและคนเนี้ยราศีเนี้ยลัคนาราศีสิงห์คุณต้องรวย คุณรวยแน่นอนเพราะคุณทำความดีมาเยอะแล้วในอดีตคุณช่วยเหลือคนอื่นมาเยอะแล้วนะไพ่เขาบอกมาประมาณนี้นะคะ เราก็ยินดีกับคนที่อยู่ในลัคนาราศีสิงห์นะคะ ใครที่ทำดีอยู่แล้วอย่าท้ออย่าถอยค่ะ ให้คุณทำดีต่อไปนะคะ แล้ว ความดีเหล่านั้นจะมาช่วยคุณในวันที่คุณนะคะ หลังจากที่ดาวย้ายเนี่ย ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยเขาจะมาช่วยคุณให้ได้รับความสำเร็จ ว้าว สุดยอดจริงๆค่ะ คุณได้ Knight of Pentacles มาอีกแล้ว หลังจากที่ได้ King of Pentacles นะคะ คุณมีทั้งราชาและก็คุณมีทั้งอัศวินมันไม่ธรรมดานะคะ เออแบบคือผู้อ่านรู้สึกว่าคุณจะรวยจริงๆนะเนี่ย ให้คุณนะคะ สะสมบุญความดีตอนนี้ เออตรงไหนที่อาจจะมีการ ช่วยเหลือนะคะ เรื่องการทำทานหรืออาจจะเป็นการทำบุญคุณมีเท่าไหร่คุณก็อาจจะใส่ที่คุณไม่เดือดร้อนนะคะ คุณไม่ต้องไปใส่แบบเต็มหนักต้องการความอะไรอย่างเงี้ยแต่ลัคนาราศีสิงห์คุณเป็นคนดีอยู่แล้ว คุณคุณเป็นคนที่ทำบุญแล้วก็ไม่ได้หวังผลตอบตอบแทนอยู่แล้วนะคะ จริงไม่จริงยังไงก็ เม้นได้นะคะ แต่คือความรู้สึกของผู้อ่านก็น่าจะประมาณนั้นนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ทำความดีโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน รวยไม่รวยคุณก็อาจจะไม่คิดตรงนั้น แต่คือเออถ้าได้สำเร็จคุณก็รู้สึกดี แต่นะวันนี้เทวดาเป่าประกาศร้องแล้วว่าเขาเลือกลัคนาราศีสิงห์หลังจากดาวพฤหัสย้ายแล้วคุณจะได้เป็นเหมือนอัศวินถือเหรียญนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ให้คุณสะสมความดีด้วยการสวดมนต์ภาวนาหรืออาจจะเป็นการทำบุญ เพื่อเป็นการเสริมนะคะ ซึ่งคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยเรื่องจริงแล้วคุณน่าจะเป็นคนที่เข้าวัดทำบุญสวดมนต์ทำบุญอะไรอย่างนี้คุณชอบอยู่แล้วนะ แต่ช่วงนี้ถ้าคุณอยากจะรวยแบบก้าวกระโดดจริงๆ คุณก็อาจจะช่วยช่วยตรงที่บอกไปเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าบุญก็อาจจะช่วยทำให้คุณได้รับผลสำเร็จมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะทำเสริมด้วยการใช้พวกน้ำหรืออาจจะเกี่ยวกับ พวกเกี่ยวกับอะไรพวกเทียนได้นะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นักอ่านรู้สึกได้นะตอนนี้ เป็นแสงสว่างนำทางให้คุณได้ไปพบความสำเร็จของคุณนะคะหรืออาจจะเกี่ยวกับน้ำคุณอาจจะถวายน้ำถวายนมอะไรให้กับ พระท่านอะไรเงี้ยหรืออาจจะถวายให้น้องๆบ้านเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอยู่แล้วนะทำทำความดีนี่คือไม่ได้ไม่เคยไม่เคยหวัง เป็นพวกติดทองหลังพระประมาณนั้นนะคะ แล้วคือไปช่วยเหลือเขาอ่ะ ประมาณว่า เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ ประมาณนี้นะ คนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ เป็นคนแบบนั้น เดี๋ยวเราขอไพ่สุดท้ายนะคะ ว้าวขนลุกมาก คุณได้สามถ้วยค่ะ สามถ้วยมานี่คือ ชีวิตนี้หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายลัคนาราศีสิงห์คุณจะเฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณเห็นไหมคะ คุณจะรู้สึกปลื้มปริ่มในสิ่งที่คุณได้สร้างความดีคุณมานะคะ เนี่ยค่ะ มาขยายนะคะ King of Pentacles นะคะ ให้คุณทำไปเลยนะคะ กิจการหรือสิ่งใด ๆ ที่คุณคิดอยากจะทำต่อไป เออไพ่บอกว่าให้คุณทำเลย คุณจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ คุณจะเป็นเหมือนหมอดูอย่างอย่างอย่างซันก็ได้ คือไม่ใช่หมอดูนะคะ เป็นนักอ่านไพ่คุณจะทำอย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็น ยูทูบเบอร์อะไรก็ได้ หรืออาจจะเป็นเอ่อ ซี อี โอ เล็กๆ ที่คุณอยากจะทำหรือคุณอยากจะค้าขายสิ่งใดหน้าร้านทำกาแฟกาแฟหน้าร้านเพราะมีไพ่เออเกี่ยวกับธาตุน้ำมานะคะ คุณจะอยากจะขายเกี่ยวกับกิจการน้ำ ทำค้าขายอะไรก็ได้ในตลาด หรืออาจจะเป็นชาเช่าที่ทำอะไรก็แล้วแต่นะ คุณทำได้นะคะ คุณจะทำเกี่ยวกับ รองเท้ากระเป๋าผู้หญิงหรืออาจจะเกี่ยวกับพวกของสวยของงามเครื่องสำอางอย่างเงี้ยค่ะ ของแต่งตัวผู้หญิงผู้ชายหรือจะเกี่ยวกับแม่และเด็กสัตว์เลี้ยงเงี้ยคุณทำได้นะ เพราะว่า เออนักอ่านมองว่าคุณทำไปเลยนะคะ คุณอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะ ในอดีตที่คุณอาจจะไม่เคยได้เลยอะแบบทำอะไรแล้วไม่เห็นทำอะไรได้สำเร็จเลย คือ ลัคนาราศีสิงห์อาจจะโดนมาค่อนข้างหนักนะ ในอดีตไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงานและความรักนะคะสำหรับบางพลังงานนะ อะไรแบบนี้ค่ะ คือเขาก็จะบอกว่าคุณจะได้รับความสำเร็จนะ และคุณจะได้รับความยินดี เฉลิมฉลองอะไรแบบนี้กับความสำเร็จของคุณ ซึ่งคุณอาจจะเป็นเหมือนเพจในอดีต แต่ตอนนี้เป็นเหมือนเด็กนะคะ แต่ตอนนี้คุณจะเป็นเหมือน King of Pentacles แล้วนะคะ คนที่อาจจะแบบอยากได้รถจะได้รถนะ คนที่อยากได้บ้านจะได้บ้านจริงๆ คุณลองดูนะคะ หรือคนที่อาจจะไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเพิ่ม คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งนะ เลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนเลื่อนตำแหน่งอะไรเงี้ย เจ้านายรักเจ้านายเอ็นดูมากขึ้น แล้วก็จะทำให้คุณได้เลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเขามองเห็นศักยภาพของคุณในอดีตที่คุณทั้งตั้งใจทำงานมา เจ้านายอาจจะมองว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่เคยให้ โบนัสไม่เคยให้อะไรเหมือนไม่เคยให้ความดีคุณเลย แต่ตอนนี้เขาจะมองเห็นความดีคุณแล้วนะ หลังจากดาวพฤหัสย้ายนะคะ ลัคนาราศีสิงห์โอเค เดี๋ยวเราจะมาขอเปิดไพ่นะคะ ว่าเทพเทวาครูบาอาจารย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะลัคนาราศีสิงห์เดี๋ยวเราจะมาขอนะคะไพ่พระครูบาอาจารย์นะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำให้คุณน่ะบูชาหรืออาจจะไปไหว้อะไรนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนะลัคนาราศีสิงห์เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขอไพ่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาบอกบอกนะคะว่าลูกลูกดวงทุกท่านนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในลัคนาราศีสิงห์ควรจะ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดบ้างนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตาบอกถึงห้าใบนะคะ ขออนุญาตเปิดนะคะ โอ้โหพญาสุครีพนะคะ เพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะกราบไหว้ องค์ที่เกี่ยวกับยักษ์นะคะ ก็อาจจะเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณได้นะคะ หรืออาจจะเป็น จากไพ่นี่เป็นเหมือนเป็นเหมือนลิงก็ได้นะคะพญาลิงอะไรอย่างเงี้ย เรามองว่า พระพักตร์ท่านจะคล้ายๆอย่างนั้นนะคะ บางคนอาจจะไหว้ที่เกี่ยวกับ เอ่อที่บอกนะคะว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณได้นะคะ หรืออาจจะเป็นองค์วานอน องค์วานอนนะคะได้ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ท่านอ่ะหน้าหน้าหน้าบางบางรูปนะคะ ที่เซนขึ้นมาว่าเป็นเหมือนทั้งยักษ์และลิงผสมกัน บางท่านอาจจะบูชาอยู่แล้วก็ได้นะ แต่บางท่านก็ ไม่เคยบูชาก็ลองให้ไปไหว้ดูนะคะพระยาวานอนก็ได้นะคะ แบบนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นองค์เฮ่งเจียอะไรแบบนี้นะคะ ลองไปดูกันนะคะ ท่านอาจจะช่วยในเรื่องของการเงินการงานส่งเสริมให้การร่ำรวยเงินทองมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอไพ่อีกสี่ใบนะคะ เราจะเปิดแค่ห้านะคะ เทพเทวาทุกพระองค์นะคะ ขอไพ่ใบที่สองลัคนาราศีสิงห์นะคะ กามเทพ กามเทพในที่นี้นักอ่านมองว่ามีพระศิวะขึ้นนะคะ เป็นไปได้ว่าให้ไปไหว้นะคะ กราบบูชาพระแม่อุมาพระศิวะ ซึ่ง ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Random นะคะ ใครที่เข้ามาหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายเทพพระองค์ใดที่ท่านคุ้มครอง ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของเพื่อนๆนะคะ ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ เดี๋ยวเราขอถามไพ่นะคะ ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงค่ะ ขออนุญาตถามไพ่นะคะ เทพพระองค์ใดที่ท่านช่วยคุ้มครองดวงชะตาเพื่อนๆนะคะ ที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ เดี๋ยวขอไพ่ห้าใบช่วยบอกหน่อยนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ พญาสุครีพนะคะ เพื่อนๆอาจจะเกิดในวันที่สิบนะคะ หรือวันที่หนึ่งได้ เกิดในปีละกาปีไก่ได้นะคะ หรืออาจจะเกิดในวันที่สามได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะคะ มุ่งมั่นในการทำงานนะคะ เหมือนไก่อะค่ะ ที่ชอบตื่นขึ้นมานะคะ เขาก็จะหากินกันแล้วนะคะ เพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่ทำมา หากินเก่งนะคะ เป็นคนที่ขยันในการทำงาน ตั้งใจทำงานดีนะคะ หรืออาจจะเกิดในราศี ธาตุลมได้นะคะ เนี่ยค่ะ มิถุนตุลกุมได้นะคะ จะบอกว่า ตอนนี้นะคะ องค์เทพที่ท่านคุ้มครองเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นพญาวานรหรืออาจจะเป็น ถ้าในทางเอ่อจากหน้าไพ่นะคะ ท่านจะเป็นรูปยักษ์ได้ เรามองว่าอาจจะเกี่ยวกับท่านท้าวเวสสุวรรณได้นะคะ ที่เอ่อเกี่ยวกับหน้าที่ท่านเป็นยักษ์นะคะ เนี่ยค่ะ ท่านอาจจะคุ้มครองดวงชะตาเพื่อนๆอยู่ หรืออาจจะให้เพื่อนๆนะคะ ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ลองไปขอพรจากท่านนะคะ จากวัดต่างๆก็ได้นะคะ ที่ มีรูปขององค์ท่านท้าวเวสสุวรรณอยู่ หรือเพื่อนๆบางบางพลังงานก็อาจจะบูชาท่านที่บ้านอยู่แล้วนะคะ จะเป็นองค์ วานอนก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นองค์เฮ่งเจียก็ได้นะคะ ที่เซนขึ้นมานะคะ ในใบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆอาจจะ ลองบูชาแล้วก็ขอการเงินการงาน หลังจากที่ดาวพฤหัสย้าย เพื่อนๆลองขอท่านดูนะคะ อาจจะประสบความสำเร็จได้เร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งท่านก็กำลังดูแลคุ้มครองดวงชะตาของเพื่อนๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราขอไพ่อีกสี่ใบกันเลยนะคะ ว่าเทพพระองค์ใดที่ท่าน คุ้มครองดวงชะตาเพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์บ้างนะคะ โอ้ พระพิฆเนศนะคะ ทรงหนู เพื่อนๆอาจจะเกิดในเดือนมกราได้นะคะ อาจจะเป็นคนชอบเออบูชาท่านอยู่แล้วที่บ้านนะคะ พระพิฆเนศเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆอาจจะบูชาท่านอยู่แล้ว หรืออาจจะขอพรเพิ่มนะคะ ในบ้านหรืออาจจะเป็นที่วัดก็ได้ที่เพื่อนๆนับถือนะคะ ลองไปขอท่านดูนะคะ เกี่ยวกับการเงินการงาน พระพิฆเนศท่านอาจจะช่วยส่งเสริมเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆมีดาวพฤหัสย้ายเนี่ย ท่านอาจจะยิ่งช่วยส่งเสริมเพื่อนๆให้ร่ำรวยเงินทองและช่วยให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สาธุนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านชุมคุ้มครองเพื่อนๆของเราอยู่นะคะ เป็นไปได้ว่าเพื่อนๆนะคะ ที่มาดูอาจจะเกิดในเดือนมกราหรือวันที่หนึ่งได้นะคะ เห็นเลขหนึ่งมานะคะ เดี๋ยวลองขอดูนะคะ อาจจะเกิดในปีชวดได้นะคะ เนี่ยค่ะ ท้าวมหาพรหมเนี่ยค่ะ ท้าวมหาพรหมท่านคุ้มครองดวงชะตาเพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ เพื่อนลองไปขอพรท่านนะคะ จะเป็นที่ ราชประสงค์ก็ได้ หรืออาจจะเป็นตรงไหนก็ได้ค่ะ ที่เพื่อนๆเอ่อ มีที่สำหรับในการไหว้กราบไหว้พระพรหมนะคะ แถวๆบ้านเพื่อนๆได้หมด หรือจะเป็นวัดตรงไหนก็ได้นะคะ ลองไปขอพรจากท่านนะคะ เกี่ยวกับการงานการเงินนะคะ ให้สำเร็จนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายทุกอย่างจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เพื่อนๆจะร่ำรวยแบบก้าวกระโดดนะคะ จากที่เราได้ดูไปรอบที่แล้วนะคะ เพื่อนๆจะสามารถทำได้นะคะ ให้เพื่อนๆมีความเชื่อก่อนนะคะ ว่าเพื่อนๆจะทำได้นะคะ เพื่อนๆลองไปขอพรดูนะคะ เดี๋ยวเราขอไพ่อีกสองใบนะคะ พระอสุรินราหูนะคะ ไพ่ใบนี้มองเห็นเป็น ทั้งพระราหูนะคะ และหางท่านจะคล้ายๆพญานาคนะ ถ้าถ้าให้นักอ่านดูเนี่ย เพื่อนๆลองขอพระราหูท่านดูนะคะ ก็จะมีให้ไหว้ตามวัดวาอารามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆลองไปขอท่านดู เพื่อนๆอาจจะเกิดในวันที่แปดนะคะ แล้วก็เกิดลัคนาราศีสิงห์ตรงตรงเดือนเลยนะคะ วันเลขแปดนะคะ ลองไปขอท่านดู บางบางพลังงาน ท่านก็แนะนำให้เพื่อนๆลองไปกราบไหว้พระพญานาคนะคะ เพราะว่าเห็นเห็นหางของท่านมีความคล้ายครีบนะคะ เพื่อนๆลองไปขอพญานาคหรือบางท่านก็อาจจะบูชาพญานาคท่านอยู่แล้วนะ เป็นไปได้นะคะ ลองขอพรท่านอยู่ท่านดูนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาขอไพ่ต่อไปนะคะว่า เทพเทวาองค์องค์ใดนะคะ ที่ท่านจะมาคุ้มครองชะตาของเพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ใบสุดท้ายนะคะ ขอเทพเทวไพ่ใบต่อไปนะคะ ใบบทสรุปเลยนะคะ พระแม่โพธิ์ศพเพื่อนๆอาจจะเกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ ได้ วันที่ หก ได้นะคะ หรือวันที่ สิบสอง ได้ วันที่ สาม ได้ หรืออาจจะเกิดในวันที่ สอง หรือวันที่ สี่ นะคะ อาจจะเกิดในราศีธาตุน้ำได้นะคะ กรกฎพิจิกมีน อาจจะเกิดในราศีธาตุทุกๆธาตุได้หมดเลยนะคะ ธาตุไฟธาตุลมได้หมดนะคะ ธาตุน้ำก็มานะคะ เนี่ยค่ะ จะบอกว่าพระแม่โพธิ์ศพเพื่อนๆอาจจะบูชาท่านอยู่แล้วก็ได้นะคะ บางบ้านหรืออาจจะเป็นในที่ทำงานที่เพื่อนๆอยู่ อาจจะมีพระแม่โพธิ์ศพอยู่นะคะ เพื่อนๆลองขอพรกับท่านดูนะคะ พระแม่โพธิ์ศพท่านอาจจะช่วยในเรื่องของความสำเร็จความสมบูรณ์โภคทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆลองขอท่านดูนะคะ พระแม่ท่านก็จะเป็นคนที่รักสวยรักงามนะ เพื่อนๆก็อาจจะอาจจะนำพวกเครื่องหอมนะคะ พวกลิปสติก หรืออาจจะเป็นพวกแป้งนะคะ กำไลแก้วแหวนเงินทองไปถวายท่านดูก็ได้นะคะ บางท่านก็ชอบบนก็ลองบนได้นะคะ แต่แต่จริงๆแล้ว คือนักอ่านไพ่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยบนเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ คือถ้าใครอยากจะบนก็บนได้ แต่ว่านักอ่านก็ไม่ค่อยจะบนท่านสักเท่าไหร่นะคะ ทุกๆพระองค์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยบนจะจะขอเลยนะคะ ถ้าได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ลองขอท่านดูนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะเอ่อถวายนะคะ อย่างเช่นชุดไทยนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีชุดไทยทั้งแบบแบบตัวใหญ่ๆอะค่ะ แล้วก็ชุดไทยเล็กๆ ถ้าเกิดว่าสำเร็จอะไรเงี้ยลองลองถวายท่านดูลองบนท่านดูนะคะ เพราะว่าแม่นางกวักบางท่านเขาก็จะบนกันอะไรเงี้ย ลองดูนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะเกิดในวันที่สิบเอ็ดได้นะคะ เห็นเลขหนึ่งมานะคะ เยอะ โอเคสำหรับวันนี้ใครตรงไม่ตรงยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เข้ามาดูพลังงานแรนดอมแรนดอมรวมในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ Sunsunnyก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย